เฮ้อ อยากเปิดร้านชานม แต่แฟนก็อยากเปิดร้านเบเกอรี่ สุดท้ายก็ไม่ต้องเลือก เพราะเรามาเจอแฟรนไชส์ snowtee ธุรกิจชานม ชาผลไม้ ไอศครีม และเบเกอรี่อีกเพียบ ที่ลูกค้าแฟรนไชส์จะไม่ต้องเหนื่อยเรื่องเบเกอรี่ เพราะ snowtee มีโรงงานผลิตเบเกอรี่ ส่งตรงถึงทุกสาขา snowtee ธุรกิจชานมที่เป็นมากกว่าเครื่องดื่ม เพราะเราคือคาเฟ่สาย Gen Z ที่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มลูกค้า snowtee ใช้ระบบ พี โอ เอส เช็คยอดเรียลไทม์ผ่านมือถือได้สบาย บริหารง่าย ไม่ต้องจดให้ยุ่งยาก งบลงทุนเริ่มต้น ห้าแสน บาท มีทีมช่วยประเมินสถานที่ training ตลอดจนถึงเปิดร้าน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบร้านขึ้นห้าง หรือร้านตั้งด้านนอก ก็มีระบบ Delivery ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มีทีมช่วยสอนเปิดร้านบนแพลตฟอร์มต่างๆ อย่าง Grab Line Man และ Shopee Food เฉลี่ยแล้วระยะเวลาคืนทุนอยู่ที่ สิบสองถึงสิบแปด เดือน ตามโมเดลร้านที่เลือก ปัจจุบันมีมากกว่า ยี่สิบ สาขาในกรุงเทพ หากคุณกำลังสนใจธุรกิจชานม สามารถทักเข้ามาปรึกษาพูดคุยได้เลย มาเลย at snowtee.